สวัสดีครับพบกับไนท์channel อีกแล้วครับ วันนี้พาขึ้นมาเก็บผักหวานครับ
วันนี้วันที่
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะแม่ที่
วันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีค่ะแม่น้องนายค่ะมื้อนี้ทีมงานหยุดจ้ะเมื่อยพักมือกันบ่ได้ไปหักข้าวโพด เลยพากันขึ้นมาเก็บผักหวาน พอได้ไปไว้เป็นผักเป็นอย่างเนาะจ้ะหุ่นยอดงามงามพี่น้องเนี่ย แตกเต็มต้นเลยมีแต่คนไปเห็นงานบ่ค่อยมีไผขึ้นจ้ะ นู้นบนยอดนู่นน่ะ โอ้โห อ่ะน้องไนท์เก็บ อากาศร้อนแล้วมันนี่ขึ้นสายแล้วจ้ะ ลิตรงนู้นเลยลิตรงกิ่งมันนะเห็นไหมกิ่งช่อต่ออะ น้องนายเก็บไม่เป็นเอามามาจับกล้องมาเดี๋ยวแม่เก็บเองมา เก็บ เก็บมันมือขนาดเลย ยอด ยอดงามขนาด อวบอวบทั้งนั้นเลยอะ เหลืองอลามเต็มต้นเลย เก็บพอได้ไปเป็นผักเป็นอย่างนี้พี่น้อง มันเหนียวตะกร้ามา
ให้ให้ยิ่งสวย
นี่ นี่ไง เก็บน้ำกันนั่งก่อน ข้างบนก็มีนะจ๊ะ แต่สิบ่ได้เก็บให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งทุกต้นเนาะจ้ะเพราะว่ามันก็สิใช้เวลาหลาย เก็บเอาเป็นพ่อเป็นอรรถรสในการ มันมือ มันม่วนเด้อจากเก็บผักนี่งามๆ น้องนายยังเก็บบ่ค่อยเป็น ลิลงเดี๋ยวมันสิแตกใหม่ มันสิแตกตามรอยเก่ามัน
อ๋อสวยทั้งนั้น
เดี๋ยวยังไม่ได้ปูผ้าในตะกร้าเลย ถ้าบ่เอาผ้าชุบน้ำขึ้นมามันจะเหี่ยวจ้ะ เดี๋ยวจะยืนเก็บข้างบนนะบัด เก็บไปพอได้ค่าขนมข้าวต้มแน่พอได้กินแน่จ้ะ งามทุกต้นหนูจะเลี้ยวเห็นนะคุณก็งามละ แม่เลี้ยวเห็นเลยจ้ะ โอ้ยสุดยอด เนี่ยยังอีกยังอีก เดี๋ยวแม่ดึงก่อน
เออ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 
โอ้โห นี่ ยอดผัก
โอ้โห
งามอีหลี เก็บมันมือเลย โอ้โหปวดอย่างเงี้ยตะกร้าบาด เอาผ้าคลุมไว้ก่อนมันยังบ่เหี่ยว เก็บต้นใหม่ ยอด สวยแท้
อืม แม่ดู
อืมงาม ยอดกำลังแตกงามเลย ไม่ค่อยมีใครขึ้นเลย เขาไปทำงานกันมั้ง เนี่ยอวบอวบทั้งนั้นเลยเนี่ย เก็บมันมือเลย เนี่ยคุณสลั่งเลยยอดผักหวานเลย แต่ละต้น
เดี๋ยวดู
ยอดอวบอวบ
เต็มต้น
เต็มเลย เก็บบทวาดพอไว้แล้ว ต้นผักหวานหลาย พักงานข้าวโพดก็พอได้มาหาอยากหากิน ฉันไปเฮ็ดงานวานกับเบิดมือไปเว้นเกือบตายห้อนแดด ได้สี่ร้อย
ยังดี
ก็ยังดีกว่าบ่มีงานเฮ็ด
นะแม่ดู ยอด สองยอดเลยนะ
อ่ะน้องไนท์ช่วยแม่เก็บเลย
ครับ
เห็นน้องไนท์เก็บเลยจ้ะต้น งามงามพี่น้องแตกเหลืองอลามเลย นี่น้องนายเก็บเสร็จแล้วต้นนี้นู่นก็งามงามน่ะ อ่ะยอดสวย อ่ะไหนโชว์หน่อยดิ โอ้โห อันนี้เห็นน้องนายปีนขึ้นไปเก็บจ้ะ ยอดสวยๆแต่ว่ามัน มันสูงมันสูง น้องนายปีนขึ้นไป ปีนต้นไม้น้อยขึ้นไป ดูละโอ้ยอดงามงามอย่างพี่น้องได้เห็นอยู่จ้ะแต่ว่า มันสูงมันสูงแฮงให้น้องไนเก็บก่อนนะจ้ะ ผักหวานสองต้นเนาะจ้ะ สองต้นก็ได้หลายเลยเด้อพี่น้อง พากันนั่งเศร้าเมื่อยอยู่สองแม่ลูก ไม่กินน้ำ เดี๋ยวจะพากันย่างอีกจ้ะ นี่ก็งามงามพี่น้องไว้สะอ่อนคัก นี่เป็นยอดคักๆอวบๆเรื่องนะจ้ะ งามอีหลีอ่อนเหลืองอลามเลย สะอ่อนเดี๋ยวจะพากันขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะขึ้นไปจังหน่อยจังสิลง มากันสายแล้วเนาะจ้ะพี่น้องพักว่ากว่าจะปั่นผ้าปั่นยางเซ็ตเนาะ ซักผ้าซักแพรผู้แม่โดนๆจะได้หยุดงาน น้องนายพักเมื่อยก่อน นั่งเศร้าเมื่อยเนี่ยนี่ก่อนเดี๋ยวจะพากันไปโอ้ยหางหมดแดง มีไข่บ่นอนน่ะนอนคุณน่ะ พี่น้องเห็นบ่น่ะ เอ้ย เป็นตามีไข่แท้ละบ่ได้เอายังมาแย่บัดนี้ เศร้าเมื่อยก่อนเนาะจ้าเดี๋ยวจังพากันเก็บผักหวานต่อบ่ได้เอายังมาแย่หางหมดแดงเลย แตกยอดเต็มเลย ให้น้องนายไปแยกไปเก็บอยู่นู่นจ้ะมันห้อนแล้วต้องเฝ้าเก็บเฝ้าลง ออกมากันสาย โอ้ยยอดผักหวานตาสะอ่อน เต็มต้น แต่ละต้นแต่ละต้นพี่น้องก็สะอ่อนเด้ นะ ทั้งเก็บทั้งถ่ายด้วยนี่ งอนคัก นะเก็บจังไดไหวบ้าง มาเด้อพี่น้องมาเก็บผักหวานไปแกงเด้อผักหวานสุโขทัย ในมาละเก็บมาลูกเก็บมาในมา เออยอดไม่เป็นไรหรอกนั่นน่ะเก็บเลย แตกเยอะทุกต้น เก็บให้หมด บ่ถนัด ทั้งเก็บทั้งถ่ายบ่ค่อยถนัด ถ้าได้หลายจ้ะถ้าเก็บได้หลายก็จะเอาไปขายเพราะได้ค่าขนมค่าหยังแน่ ค่าน้ำหวานน้ำหยัง เมื่อยค่าเมื่อย เก็บมากินไว้ไว้กินนะจ๊ะเพราะว่าเวลาที่ว่าไปเฮ็ดงานน่ะ บ่ค่อยมีผักกินผักตลาดก็บ่ค่อยอยากซื้อแล้วจ้ะมันเป็นยา แถวนี้เดี๋ยวนี้นั่นตายนั่น มีแต่มะเร็งมะเร็งมะเร็งไหมจ้ะ มีผักปลอดสารพิษกินกินผักปลอดสารพิษดีกว่านะจ๊ะ พัฒนา นั่นน่ะยอดนู้นเนาะ เนาะ นี่แต่งามๆป่ะ เอาถุงนั้นขึ้นก่อน แต่สิได้เต็มตะกร้าแล้วเราเรียงยอดให้มันสวยๆหน่อยสิลูก ไปไปเก็บต้น
เก็บเพลินไหมแม่
มันมือมาก งามคัก เก็บมันมือเลย เต็มทุกต้นเลยหนูเนาะข้างหลังคุณมองไปนี่แต่ยอดผักหวาน แต่ละต้นคุณโอ้โหสุดยอดเลย ไปเดี๋ยวจะไปเบิ่งต้นพุ่นน้ำกันเดี๋ยวขอเก็บต้นนี้ก่อน มีใบไม้ใหญ่ๆขึ้น มันมือ แตกเยอะทุกต้นเลย ข้างหลังเนี่ย ต้นเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ย้อนแสง
น้องไม้เก็บซอยแม่เก็บได้ลูกมันแดดร้อนแล้วขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศการเก็บซำนี้ก่อนเด้อพี่น้องมันแดดร้อนแล้วจะเฝ้าเก็บเฝ้าลง ตอนนี้ผักหวานก็เต็มตะกร้าแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เต็มแล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องกลับเลยเจอตะกร้าลูกใหญ่เด้อจะนี่ประมาณสามโลกว่าอะไรสามสี่โลได้ ให้น้องนายพักผ่อนก่อนเลยอยู่ใต้ผักหวานเด้อจ้ะนี่ กินไม่ขึ้นเก็บละใต้ต้นผักหวาน กิกลับเลยเด้อจ้ะสิพาลงแล้วบัดนี้เลาะเก็บลงน้ำทางเรื่อยๆจ้ะ จังไปพ่อกันอยู่บ้านเนาะจ้ะจังไปสรุปผลงานนำกันอยู่บ้านเด้อจ้ะพี่น้องตอนนี้มันฮ้อนแห้งแล้วเที่ยงสิบ่ายโมงแล้วจ้ะ พี่น้องแดดฮ้อนฮ้อน กำลังสีเอาผักหวานออก ได้เต็มตะกร้าเนี่ยจ้ะ เนี่ยผักหวานงามงามเด้อจ้ะนี่พี่น้อง อย่าลืมนะคะ ท่านใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไนท์channel นี่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากคลิปฝากในช่องนี่เด้อจ้ะช่องน้อยๆยังต้องการผู้ติดตามอยู่เด้อค่ะ ยอดผักหวานก็อวบแห้งเลย
แมงวัน
เนาะอวบอวบ
อืม
คักเลย เหลืองทอง เต็มตะกร้าเลยเต็มแน่นเลยเด้อจ้ะบ่แม่นเต็มธรรมดาได้หยัดเลยเด้อนี่ <laughs> พากันหยัดลงเลยสองแม่ลูกอ่ะ เดี๋ยวก็ฝากคลิปฝากช่องในเด้อจ้า ฝากกดติดตามให้ในเด้อค่ะพี่น้องที่บ่ได้พ่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้า นี่มันยาว อย่าลืมนะจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงคลิปซ้ำนี้เนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสิยังสิเอาผักหวานใส่ถุงไปขาย มื้อนี้นะ แล้วว่าสิไปแย่ไข่มดแดงมาแกงใส่น้ำจ้ะ มันได้หลายได้พันมดเด้อจ้านี่มึงแน่ งามงาม สะอ่อนคักพี่น้องเอ้ยไปแป๊บเดียวก็หนึ่งสองแม่ลูกอ่ะ เสียดายไปสายแล้วแดดมันฮ้อนไปคลิปนี้ก็สิลาไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้านะจ้า สวัสดีค่ะผัก
สวัสดีครับ
ผักหวานสวยๆจ้า